อันนี้มันเห็ดอะไรเอ่ย อันนี้เราไม่รู้จัก เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเห็ด มาขึ้นอยู่เต็มไปหมด เห็ดอะไรที่ไม่รู้จักก็ไม่ กล้าที่จะกินหรอก ไม่กล้ากินจริงๆ แต่นี่เห็ดแครง อันนี้กินได้ เนี่ย อันนี้เห็ดแครงนะจ๊ะ กินได้กินได้ เอาไปแกงอร่อย แต่เห็ดพวกนี้ไม่รู้ จัก ใครรู้บอกด้วยนะจ๊ะ ใครรู้บอกด้วย ส่วนเราไม่รู้ ไปละ แค่นี้นะ